สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้มาดูเห็ด เลาะป่าหาเห็ดจ้ะไม่รู้จะได้เห็ดอะไรบ้างนี่ มีแต่เห็ดกินบ่ได้ ค่ะเพื่อนมาเลาะป่าหาเห็ด นี่เห็ดโอ้ยดอกแก่ไปแล้วมาซาไป นี่ค่ะ เห็ด เห็ดผึ้งขาลาย หุย ยาวมากเลย โอ้โหเจ้าของเยอะ เจ้าของเล็กๆน้อยๆนะคะนี่ ผึ้งขาลายอุ้ยเสียดายเด้มาสาไป แต่ก็ยังได้อยู่เด้ นะคะเจอผึ้งขาลายหมวกน้ำตาลจ้า สวยๆ โอ้ยเอาได้อยู่บ่ ได้อยู่ขาก็เชิง แต่อันดอกเชิงบวมๆละ แต่ก็จะเอาอยู่จ้ะไปตัดอันฟองน้ำออกเนาะค่ะ ได้แล้วจ้าเห็ดผึ้งขาลายหนึ่งดอก ดอกแรกแหกหมานเด้อ นี่ดอกแรกจ้าไปต่อเนาะ นี่เห็ดอีหยังโอ้ยได้บ่เนาะบัดนี้ จะเห็ดอีหยังบุ อุ้ย อุ้ย โอ้โหดอกเห็ดอีหยังเฮ้ย เห็ดน้ำมากค่ะเพื่อนๆโอ้ยมีหมูบ่เนาะบัดนี้ ปาดอีหยังนี่โอ้ ผึ้งขาลายจ้ะ โอ้โหดอกน้อยๆโอ้ยเพิ่งจะออกไหม เบิ่ง น่ารักดีเอาจ้ะ เอาปล่อยไว้ก็เน่า อุ้ยต้องหาดีๆด้วยนี่ มันเริ่มออกแล้วค่ะเห็ดมันก็ยังพอได้อยู่เนาะนี่ค่ะ สองดอกดอกใหญ่ดอกเล็ก ปาดนี่อยู่เป็นกลุ่มกันเลยบ่ลูกหล่ะ ปาดติโท มาอยู่มาอยู่จังสิบ่ ปืด โอ้ยมาจนเห็ดแก่นั่น ตัวนี้ก็โดนทำลายหัวแล้ว อู้ยังได้อยู่เด้อค่ะเด้อนี่ ยังหมานอยู่เด้อ ออกไปลูกละ ขอขอขอกิน กินมานานละขอ <laughs> เห็ดผึ่งขาลายจ้ะ โอ้ยแต่ก็ยังโอเคอยู่ค่ะเนาะ กินเดนพี่ นอนสเน็ก นี่ค่ะสามสี่ดอกเนาะค่ะสี่ห้าดอกน้อยๆ ก็ยังพอได้อยู่เด้อจ้ะเด้อนี่ <laughs> ผึ่งขาลายน้ำตาลจ้า นี่กำลังเจอจ้า สองดอกโอ้ย นี่ดอกน้อยๆเห็นบ่จ้ะ อุ้ยกำลัง <laughs> ได้อยู่ได้อยู่จ้ะนี่ ผึ่งขาลายจ้าสวยๆเลย สวยๆดอกงามๆเอาจ้ะหมานอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะผึ่งขาลายน้ำตาล โอ้ยดอกงามดินี่ กำลังงามๆ เดี๋ยวขอมุดก่อน ยังมีอยู่ อย่าบอกนะเหยียบ เห็นบ่ เรามาซาไปเบิ่งเนี่ย เน็กกินนุ่นอีกก็แม่นจ้ะ เห็นบ่อุ้ยมาซาดินี่ ดอกนี้ได้อยู่ นี่จ้ะนี่ ปาดเลย นอนกินมดจากเขาเลย ฮึแบ่งกันเนาะ ขอขอ ขอละจ้ามันก็เท่าละจ้ะ โอ้ย เสียดายเด้มัวแต่เฮ็ดงานจ้ะ นี่ค่ะก็ได้อยู่ ก็ดีกว่าบ่ได้ ปาดป่านี่เฮ็ด ดงเฮ็ดอ่า ผึ่งขาลายจ้ะ แม่ดอกนี่ กินสะพุนเลย นี่ค่ะก็ประมาณนี้แหละจ้ะ เนาะดีกว่าบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆหมานอยู่เด้อจ้ะเด้อนี่ โอ้เสียดายดอกปลาเล็บ นี่ค่ะ ได้อยู่ได้อยู่หมานหมานจ้ะ โอ้ย โอ้ยคนงามเลย ขาผึ่งขาลาย เท่าดักดักก็เอาละ เห็ดอะไรไม่รู้จ้า สวยๆเป็นไงเห็ดอิหยังบุคล้ายๆเห็ดน้ำหมากแต่มันสีม่วงอะค่ะเพื่อน งามงามก็มีแต่เห็ดกินบ่ได้จ้ะคล้ายๆเห็ดน้ำหมากแต่มันออกสีม่วงค่ะ หลายหลายไหมจ้ะ เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดอะไรอุ้ย อ๋อเห็ดตีนแดง ยังบ่เคยกินสักเทื่อได้นี่ เห็ดขาแดง หรือเห็ดตีนแดงอะค่ะ ได้บ่ดอกนี่เออ เอาเอาไว้ให้นอนเพิ่นแดบเพิ่นแหนบเพิ่นแหนบไป อู้ขอนสน กำลังงามๆวันนี้เล่นไป แอลกอฮอล์ไปละ เก็บเอาอยู่ แต่พรุ่งนี้ยังจะกินเนาะ โอ้ยเล่นไปแอลกอฮอล์ลำ เอ้ยหนอน ถ้าใส่ถุงมือบ่ย่าน อุ้ยเห็ด ขอนสนเนาะค่ะ ยังบ่เคยกินสักที เห็นพี่เอมเห็นน้องเยาเพิ่นเก็บเนาะค่ะนี่ ดอกอ่อนๆเลยจ้ะ จะเอาไปลองกินอยู่วันนี้ยังบ่กินดอก เล่นไปแอลกอฮอล์ไปละ อุ้ยเห็ด กำลังออก นี่จ้ะเอาอยู่ดอกน้อยๆ <laughs> เสียดาย นางเชิงไม่โอเคเท่าไรดอกฟอฟอจ้ะ แต่ว่ากำลังออกเนาะเอาแหละเห็ดมันบ่มี นี่ค่ะ ฮาริมัสเริ่มออกแล้วจ้า ชมป่าไปจ้ะฝรั่งให้ฝรั่งหาเห็ดฝรั่งบ่เห็นเห็ดจ้ะ กำลังเดินไปบ่ค่อยเห็นเห็ดดอก หาเองดีกว่า <laughs> หมานจ้าเห็ดอีหยังนี่ อุ้ยเห็ดเกาลัดจ้ะ ดอกสวยๆอุ้ยเจอแล้วคนนั่งมาแล้วกูหมานหมานสองดอก กำลังละอ่อนเลย นี่ เห็ดผึ้งเการักจ้า สองดอกอุ้ยป่ามอสจ้ะ มันอยู่กับป่ามอสสวยๆ นี่อีกดอกนึง อืม สวยจ้า